เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก่อนในเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเวอร์ชันนี้นะ อ่า ซึ่งอัปเดตก็จะมี Achievement นะครับ แต่วิธีได้ก็ต้อง เออสมัครนี่ก่อนนะเฮ้ยชิบหายกูไม่สมัครไป โอเค นะ อ่า เดี๋ยว อ่า ผมจะบอกนะครับ เวอร์ชันนี้มีเพลงด้วย ผมบอกเลย มีเพลง มีเพลง Not now นี่ Option นะ มีเพลงด้วยนะครับเวอร์ชันนี้ที่จริงอะ แต่ว่าสงสัยเดี๋ยวปิดเสียงเกมแป๊บ มันจะดังสำหรับท่านผู้ชมนะปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับ อ่า ก็จะมี เหลี่ยม อืม ก็จะมีพวกนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามา create world กันเลยดีกว่านะฮะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไอเทมที่เพิ่มมาใหม่นะครับ อ่า โอ้ยหน้าจอดำ รีเซ็ตเครื่อง โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปแบบหนึ่งนะ อ่า นี่นะฮะ ต่อไปนี่ครับ อันเทียบที่คนรอคอยก็คือ piston นั่นเอง วู้ มันออกมาแล้ว เย้ฮู แล้วก็ไฟแชทนะมาแล้วครับผม อ่า นี่ฮะ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า ก็ อันนี้มันเออไม่ยืนนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่อันนี้นะมันใช้แรงงานใช้อะไรได้นะ แล้วก็ม้า ซอมบี้ แล้วก็ม้าโครงกระดูกนะฮะ อ่า เหมือนในหนึ่งจุดเก้าเลยอะโอเค ไอเทมต่อไป ก็คือไอ้นี่ติดแครอทนะครับผม แล้วก็ใส่อานให้ไอ้นี่กันนะอ่า แล้วก็ name tag แล้วก็รีดเชือกเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยวจะมาสอนขี่กันนะ อ่า ให้คุณเอา saddle ที่ เออที่ที่ขี่อะขี่ม้า มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ นี่นะครับผม อ่า แล้วก็ สามารถให้มันก็ได้ถุย อ่า นี่ saddle แล้วก็นั่งไปขี่มันนะฮะ แล้วก็ มันก็ อ่า นี่สามารถ boost ได้ด้วย เห็นไหมโอ้โห สามารถ boost ได้ด้วยครับผม นี่กลายเป็นหมูเทพไปเลยนะ นี่ย่า เทพตรงไหนวะ <laughs> ไม่เท่เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนขี่ม้ากันนะฮะ อ่า ขี่ม้าก็ง่ายให้คุณให้ wheat มันนะ หรือว่าไม่ให้ก็ได้นะ แต่แนะนำไม่ให้นะ เพราะว่ามันมีโอกาสเชื่องเยอะมากถ้าให้เวนนะ อ่า โอเค แล้วก็ใช้วาง saddle ลงไปนะ ไม่ต้องวางก็ได้ที่จริงอ่ะ อืม แต่เราต้องใช้มือเปล่าก็พอนะ อ่า มือเปล่านะ อืม ขอโทษ โทษ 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 อ่า นี่ฮะ เลือดของมันก็ โอ้โห กูทำมือแค่ครั้งเดียวไม่เสือก อ่า ที่จริงมันขี่ได้ แต่ว่าวิธีใส่ชุดเกราะก็ผมลองใส่เลย อู้ในคอมไม่มีนะเนี่ย ไอ leather เนี่ย อืม ในคอมไม่มีเลยนะ ไอเนี่ย อ่า นี่ใส่มันได้ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันอะมันใส่ตรงไหนนะ มันก็ใส่ตอนขี่ได้เปล่า โอเค ไอเทมต่อไปนะ ก็คือพวกนี้นะ อ่าไอ้นี่กันฮะอ่ามือมือมืออะไรเนี่ยโอเคอ่านไม่ออกฮะมันก็คือลาทุยไม่ใช่ลาลาสีน้ำตาลนะไม่ใช่ลาธรรมดาแล้วก็ ลานะเหมือนในคอมเลยฮะอืม ก็ขี่ได้เหมือนม้าแหละเออแตกแม่ง โอเคต่อไปนะอ่าไอ้นี่ตาเหมือน Herobrine มากแต่ว่ามันต้องอยู่ร่มๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นผมขอใช้ไอ้นี่กันแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บ เอาปึ๊บปึ๊บโอเค ไปให้อยู่ร่มๆนะไม่งั้นไม่ได้นะ นี่ฮะมันชื่ออะไรเนี่ยเออลืมกดน้ำโอเค เดี๋ยวนี่ฮะเออะไรสักอย่างนะโอเค แล้วก็สุดท้ายนะ Wither Skeleton อยู่ใน Nether แต่ตอนนี้ทำใคร spawn อ่าส่วนการรีวิวครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนกันด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม